ฮัลโหล สวัสดีนักเรียนชั้นป .หนึ่ง ที่น่ารักทุกคนนะครับ เจอกันในวันนี้นะครับเป็นวันแรกนะครับของภาคเรียนที่สองนะครับปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับในสัปดาห์นี้คุณครูมีใบงานให้นักเรียนฝึกหัดทำนะครับหนึ่งใบนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับ my toys นะครับ my toys แปลว่าของเล่นต่างๆของฉันนะครับ my toys my toys ทำใบงานนี้อย่างไรนะครับมาดูคำชี้แจงนะครับคำชี้แจงให้นักเรียนเขียนคำศัพท์ให้ตรงกับรูปภาพและระบายสีให้สวยงามนะครับก็คือนำคำศัพท์ที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับมีทั้งหมดห้าคำ นะครับไปเขียนลงใต้รูปภาพให้ถูกต้องนะครับมีคำว่าอะไรบ้างนะครับแต่ละคำอ่านอย่างไรสะกดอย่างไรนะครับเรามาอ่านแล้วก็สะกดคำศัพท์พร้อมๆกันเลยนะครับคำแรกนะครับอ่านว่า door door นะครับ D O L L door คำที่สอง ball ball B A L L ball คำที่สาม bike bike B I K E bike bike คำที่สี่ car car C A R car car และคำที่ห้าครับอ่านว่า boat boat B O A T boat boat นะครับอ่านทีละคำพร้อมกับคุณครูอีกครั้งหนึ่งครับ door door ball ball bike bike car car boat boat นะครับจากนั้นนักเรียนนำคำศัพท์นะครับมาเขียน ในกรอบใต้รูปภาพนี้นะครับให้ถูกต้องนะครับเสร็จแล้วก็ตกแต่งรูปภาพให้สวยงามตามจินตนาการของนักเรียนได้เลยนะครับจากนั้นครับในสัปดาห์หน้าก็นำใบงานใบนี้นะครับมาส่งคุณครูที่โรงเรียนนะครับพร้อมกับรับแบบฝึกหัดเล่มสีเหลืองนะครับกลับไปทำที่บ้านเหมือนเดิมนะครับในเทอมสองนี้นะครับเราก็คงเรียนในรูปแบบออนไลน์อย่างนี้นะครับไปสักระยะหนึ่งก่อนนะครับก็คาดว่านะครับอีกไม่นานก็ คงจะมีประกาศนะครับให้ สามารถเปิดเรียนได้นะในรูปแบบออนไซต์ได้นะครับก็คงต้องรอนะครับคำสั่งหรือว่า คำประกาศนะครับจากเมืองพัทยานะครับแล้วก็โรงเรียนจะได้แจ้งไปยัง นักเรียนและก็ผู้ปกครองอีกครั้งหนึ่งนะครับ สัปดาห์นี้นะครับก็เจอกันเพียงเท่านี้นะครับให้นักเรียนทำใบงานนะครับสวัสดีครับ